เนี่ยอืม
ดังนั้น เราจะไปที่รองหัวหน้าพรรค
ภูมิใจไทย
ประชาชนดีกว่าประชาชนดีกว่า
อืม
อ๋อโทษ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 
ภูมิใจไทย คุณแพทย์ภราดรปริศนานันทกุล สสอ่างทองนะคะ รองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยค่ะ
อ่ะไปกันทีละพรรคไปกันทีละพรรคไปกันที่คุณภราดรก่อน
อดีตรองประธานสภา อ้าว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณภราดร
สวัสดีครับพี่อมรรัตน์พี่ดนัยท่านผู้ชมท่านฟังทางบ้านครับภราดรครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับครับคุณ
ค่ะ
อันดับแรก
ภราดรเมื่อ
อันดับแรก
อันดับแรกเลยครับ
วานเมื่อวานฟัง
เชิญ
อันดับแรกก่อนครับพี่ดนัย
หัวหน้าเท้งแล้วก็ฟังหัวหน้าหนูก็
ผมไม่ได้เป็นรองหัวหน้าพรรคนะครับ
เอาไม่ได้เป็นแล้วใช่ไหมคะ งั้นขอแก้ไขอ่า
ผมผมไม่ได้เป็นครับอ่าโอเคครับเชิญครับเชิญครับ
อ่าแก้ไข เป็นอดีตรองประธานสภาอ่ะ
ครับ
ไม่ได้เป็นอดีต อ่ะ
ครับครับโอเคประธานโทษครับ
ค่ะ
คุณภราดรเมื่อวานฟังหัวหน้าเท้งแล้วก็ฟังหัวหน้าหนูสับสนอลหม่านไอ้แนวคิดชุดความคิดว่าด้วยนายกชั่วคราวปรับผู้สถานการณ์สามเดือนหกเดือนแล้ว
ครับ
reset กันใหม่มันเริ่มมาจากใครก่อนกันแน่มาจากสีส้มเขาเสนอหรือสีน้ำเงินเสนอ
อ่า เอาให้ชัดๆเลยค่ะ
เอาให้ชัดๆเลยฮะ
คือผมว่าอันดับแรกเนี่ยนะครับต้องต้องอยู่กับปัจจุบันก่อน
ค่ะ
ปัจจุบันนี้เนี่ยสถานการณ์นายกรัฐมนตรียังมีอยู่นะครับเพียงแต่ว่าแค่หยุดปฏิบัติหน้าที่ถูกไหมครับ
ครับครับ
ศาลสั่งให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่เพราะฉะนั้นหมายความว่าขั้นตอนที่เราพูดถึงกันที่เป็นข่าวเมื่อวานเนี่ย
ค่ะ
ครับ
มันยังเป็นเหตุการณ์ที่ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นหรือเปล่า
ครับ
นะครับก็ก็ต้องอยู่กับปัจจุบันก่อนเราเราไม่รู้แล้วครับว่าศาลเนี่ยจะวินิจฉัยแบบไหน
ครับ
ค่ะ
จะให้นายกพ้นหรือว่าจะให้ท่านนายกอยู่
ครับ
ไหมครับ
ค่ะ
เออ
อ่า อยู่กับปัจจุบันอืม
แต่แต่แต่คราวนี้ที่สังคมสับสนประชาชนสับสนก็เพราะว่า
ฮะ
เมื่อนักข่าวไปถามหัวหน้าเท้งหัวหน้าเท้งก็บอกว่า
อืม
ต้องเรียนตามข้อเท็จจริงว่ามีการพูดคุยกันตลอดแต่ในรายละเอียดขอยังไม่สื่อสารในตอนนี้เพราะ
ครับ
อืม
สถานการณ์สามารถเปลี่ยนแปลง
ครับ
เปลี่ยนแปลงตลอด
ได้ตลอด ถ้าตอบอย่างนี้ถ้าตอบอย่างนี้แสดงว่าต้องมีการคุยกัน
ครับ ผมผมก็ได้ไปฟังนะฮะผมได้ไปฟังผมเนี่ยได้ไปฟังแล้วก็ติดตามตั้งแต่ตอนเช้าที่คุณเท้งท่านหัวหน้าเท้งเนี่ยไปไปออกข่าวเออไปออกรายการของพี่สรยุทธ์ที่ช่อง
ครับ
ค่ะ
สาม
ค่ะ
ครับ
นี้มันก็เริ่มเป็นข่าวว่าช่วงช่วงสายๆนะครับว่ามีประเด็นนี้เกิดขึ้นมา
ครับ
ทีนี้เนี่ยเมื่อตอนเย็นหัวหน้าเท้งเนี่ยไปออกรายการช่องเจ็ดอีกทีหนึ่งไอ้ถกไม่เถียงผมก็นั่งฟังอย่างตั้งใจเลยนะครับก็
ครับ ครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าหัวหน้าเท้งบอกว่ามีการพูดคุยจริงแต่เป็นการพูดคุยของสสในทั้งสองพรรคเพื่อที่จะหาทางออกร่วมกันว่าจะไปแบบไหนมันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่หัวหน้าอนุทินเนี่ยจะบอกว่าหัวหน้าไม่รู้เรื่อง
ครับ ครับ
อืม
และหัวหน้าไม่เคยคุยกับหัวหน้าเท้งด้วย
อืม
เพราะในความเป็นจริงวันนี้จะเป็นวันแรกที่หัวหน้าจะพบกับหัวหน้าเท้ง
ที่ได้คุยกัน อืม
ครับ
ครับเพื่อที่จะหารือกันนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะเป็นไปตามที่หัวหน้าเท้งได้บอกก็คือว่าสสในพรรคซึ่งมีอยู่ในทุกกรรมาธิการนะครับทั้งสองพรรค
ครับ ครับ
เขาอาจจะคุยกันซึ่งซึ่งซึ่งก็ไม่รู้ว่าว่าเป็นใคร
ครับ
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจะเดินแบบไหนก็ อยู่ที่การตัดสินใจของ
ครับ
กรรมการบริหารพรรคทั้งสองพรรคนะครับว่ามันจะเดินไปถึงขั้นไหน
ครับ ครับ
นะฮะ
ครับครับ
อืม
เอาเป็นว่าประเด็นข้อเท็จจริงสรุปในชั้นนี้ก็คือสองพรรคมีการคุยกันจริงเรื่องนายกชั่วคราวแต่เป็นการคุยกัน
อืม
ระดับสส
ระหว่างสส
ของสองพรรค
ระหว่างสสของสองพรรค
ซึ่ง
อืมถูกไหมคะ
ซึ่งผมเองก็ก็ไม่ทราบเหมือนกันได้ได้ได้ฟังจากข่าวเหมือนกันในส่วนของพรรคภูมิใจไทยก็ยังไม่รู้เมื่อวานท่านหัวหน้าก็ได้บอกข่าวว่าเอ๊ะเราก็ยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนไปเจรจาหรือพูดคุยกันแบบไหนนะครับ
ครับครับยังหาตัวไม่เจอใช่ไหมครับว่าสสภูมิใจไทยคนไหนไปคุยกับสสของพรรคประชาชน
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคแต่ระดับหัวหน้าทั้งสองพรรคจะได้คุยกันจริงๆ
วันนี้
ใช่ครับ
ก็คือเก้าโมงเช้าวันนี้
วันแรกครั้งแรกอืม
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับ
ดังนั้นดังนั้นสาระใหญ่คงไม่ใช่เรื่องการทำงานร่วมกันอย่างไรเพราะ
ครับ
ทำงานร่วมกันอย่างไรให้วิป ไปคุยกันเองได้แต่ระดับหัวหน้าถ้าเจอกันก็คงเป็นเรื่องท่าทีทางการเมือง จะผ่าทางตันกันอย่างไรใช่ไหมครับ
เออ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าท่านหัวหน้าจะคุยกันในประเด็นไหนเพราะว่าไม่ไม่ใช่เป็นการคุยกันเฉพาะสองพรรค
ครับ
แต่เป็นการคุยกันของพรรคฝ่ายค้านทั้งหมดนะครับตัวเข้าใจว่าผมเข้าใจว่าคงจะคุยกันในแนวทางว่าช่วงจากนี้ไปเนี่ยจะเดินเกมในสภาจะทำภารกิจอะไรในสภาร่วมกันแบบไหนมากกว่า
ครับ ครับครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดโดยธรรมชาติและในสถานการณ์การเมืองอย่างนี้ระดับหัวหน้าพรรคทั้งสองพรรคซึ่งเป็นพรรคหลัก
ฮะ ฮะ
อืม
ถ้าไม่คุยกันเรื่องท่าทีทางการเมืองในเรื่องที่จะผ่าทางตันและจะเดินต่ออย่างไร
ฮะ
แปลก
มันก็ผิดวิสัย
เออมันจะดูแปลกนะ
มันก็ผิดวิสัยประเด็นนายกชั่วคราวนี่คิดว่าจะคุยกันด้วยใช่ไหมครับ
ฮะ ฮะ ก็เดี๋ยวต้องรอดูครับว่าจะคุยกันแบบไหน
อืม
โอเค
ก็ เราไม่ได้เป็นพรรคหลักเนาะ
ค่ะ
พรรคประชาชนก็จะเป็นเป็นพรรคหลักในการนำประชุมก็เดี๋ยวคงจะดูว่าจะหารือกันเรื่องไหนบ้างเนาะ
ได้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  ครับ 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 ครับครับ
ครับ
ต่อไปนี้ผมจะให้คุณภราดรถอดหมวกคนของพรรคภูมิใจไทยนะ
อืม
เอาเป็นความเห็นส่วนตัวเป็นมุมมองส่วนตัวจะได้สบายใจจะได้คุยกันได้เต็มปากเต็มคำจากประสบการณ์บวกสัญชาตญาณทางการเมืองของคุณภราดร
ครับ ฮะ ฮะ
มองรัฐบาลปัจจุบันอย่างไรมองสถานการณ์ทางการเมืองในภาพรวมๆณขณะนี้อย่างไรคิดว่ามันจะไปต่อได้หรือไม่
อืมนานแค่ไหนอืม
อืม คือคือสำหรับพวกผมเนี่ยนะครับ ผมก็ประกาศตั้งแต่วันแรกกันแล้วว่าเราไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมรัฐบาลกับนายกรัฐมนตรีหรือคณะรัฐมนตรีชุดนี้ได้
ครับ
ด้วยด้วยเหตุไม่ต้องเล่าย้อนนะครับก็ด้วย
ครับ
ค่ะ
เหตุของคลิปเนี่ยแหละ
ครับครับ
อืม
ก็จึงเป็นเหตุสำคัญที่ทำให้พวกเราตัดสินใจได้ง่ายในในคืนวันที่สิบแปดแล้วเราก็ประกาศออกมาว่าเราไม่ขอร่วม กับรัฐบาลชุดนี้อีกแล้วนะครับ
ครับครับ คุณภราดรต่อไปนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะ ไม่ผูกไม่ผูกพันพรรคจะได้สบายใจมีคนวิจารณ์อย่างนี้เขาวิจารณ์ว่ารัฐบาลอิงสองจะอยู่ก็อยู่ได้
ฮะ ฮะ
จะอยู่ก็อยู่ได้แต่จะอยู่ในสภาพกึ่งกึ่งเป็ดง่อย มันจะเกิดระบบเกียร์ว่างในการบริหารราชการแผ่นดิน
คือ ต้องต้องดูด้วยด้วยสถานการณ์ความเป็นจริงนะครับด้วยเสียงของเอ่อรัฐบาลที่เป็นเสียงปริ่มน้ำแบบนี้ด้วยคะแนนที่เคลมว่าสองร้อยเจ็ดแปดสิบอะไรแบบเนี้ยก็เดี๋ยวก็ต้องดูว่าสองร้อยเจ็ดสิบ
ครับ ครับ
แปดสิบจริงหรือเปล่า
ครับ
นะครับไอ้แล้วก็ด้วยสถานการณ์ที่ตัวนายกรัฐมนตรีเอง ต้องถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องเดินไปอีกนานแค่ไหน
ครับ
นะครับ ด้วยด้วยด้วยสองประเด็นนี้ผมว่าก็เพียงพอแล้วที่ทำให้ รัฐบาลเนี่ยเดินต่อไปได้ยากมากทั้งในขาของนิติบัญญัติเองสาขาของสภาเองที่
ครับ ครับ
ความมีเสถียรภาพในสภา
ครับ ครับ
การครองเสียงข้างมากในสภาเนี่ยมันก็ทำได้ยากเต็มที
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ในส่วนของฝ่ายบริหารเองเนี่ยที่นายกรัฐมนตรีตัวจริงต้องถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหมครับความไว้วางใจความเชื่อมั่นต่อเอ่อนักลงทุนหรือความเชื่อมั่นต่อการแก้ไขปัญหาของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันก็อยู่ในสภาวะที่สั่นคลอนมาก
ครับครับดังนั้น
นะ
ดังนั้นจะใช้คำว่ารัฐบาลกึ่งเป็ดง่อยพอได้ใช่ไหมครับใกล้เคียงใช่ไหมฮะ
อธิบายได้ไหมคะ อืมคำนี้
ที่ดนัยพูดนะครับผมไม่ได้พูด
เอา
<laughs> หาแนวร่วม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระหว่างผมกับคุณภราดรแล้วก็ผลัดกันยืมปากก็แล้วกัน
เออ
หากินร่วมกันไปก็แล้วกันโอเค สมมุติว่าถ้ารัฐบาลชุดนี้เขา เข้าทู่ซีเขาลากต่อจะเกิดอะไรขึ้น ในภาพรวมกับประเทศ
อืม ผมว่าประเด็นที่หนึ่งเลยเนี่ยก็คือเรื่องความเชื่อมั่น
ครับ
ต่อพี่น้องประชาชนความเชื่อมั่นต่อเอ่อระบบเศรษฐกิจเองต่อการลงทุนเอง
ครับ ครับ
วันนี้เนี่ยเรากำลังจะเดินหน้าเข้าสู่การเจรจา กับสหรัฐอเมริกา
ครับ
โดยที่ไม่มีผู้นำ
ค่ะ
อันดับหนึ่งในการร่วมเจรจา เพราะฉะนั้นความเชื่อมั่นของนายกรักษาการ
ครับ
กับประเทศมหาอำนาจ ความเชื่อมั่นมันจะมีมากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็เป็นประเด็นที่สำคัญประเด็นเรื่องของชายแดน
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับประเด็นเรื่องของชายแดนเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเห็นว่าเป็นเรื่องใหญ่ในขณะนี้ของประเทศ
ครับ ครับ
แต่ครม.ชุดนี้ไม่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ครับ
ใช้รัฐมนตรีช่วยรักษาการแทน
ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นสัญญาณที่ส่งให้คนไทยทั้งประเทศได้เห็นนะครับ
ครับ
ว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ย มี มุมมอง ต่อปัญหาเรื่องการต่างประเทศเอ่อเรื่องเรื่องเรื่องสงครามเนี่ย แบบไหน
ครับ
หมายความว่าให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน
อืม ครับ ครับ
นึกออกไหมครับ
ครับ
เมื่อถ้าในกรณีที่ให้ความสำคัญอย่างมากทำไมไม่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ครับ
อืมค่ะ
ครับดังนั้น
อืม
ดังนั้นดังนั้น มุมมองส่วนตัวของคุณภราดรคิดว่าการมีนายกชั่วคราวเพื่อ ภารกิจในช่วงเปลี่ยนผ่านแล้วก็นำไปสู่การยุบสภาน่าจะเป็นทางออกที่ดีใช่ไหมครับ
<laughs> มันยังเดินไม่ถึงวันนั้นนะครับก็อย่างที่บอกคือวันนี้เนี่ยยังมีนายกรัฐมนตรีอยู่ก็
อืม
ครับ
เดี๋ยวก็ต้องรอถึงวันที่ศาลมีคำวินิจฉัยที่ชัดเจนว่าจะเดินแบบไหนซึ่งผมเชื่อว่าคงใช้เวลาอีกพอสมควรนะฮะ
ค่ะ
ครับอีกพอสมควรสองเดือนสามเดือนหรือสี่เดือน
ครับ ก็อยู่ที่ศาลครับ
โอเคเอาแค่เอาแค่สองเดือนสามเดือน ประเทศรอไหวไหมเนี่ย
อืม
ก็ก็อย่างที่ว่าเนี่ยต้นเดือนนี้ อย่างที่ทราบข่าวก็จะมีการเจรจาในเรื่องเอ่อภาษีทรัมป์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
อันเนี้ยแค่เรื่องนี้
อืม
ก็เดินยากแล้วครับ
อืม
แล้วก็ในช่วงสถานการณ์ทางชายแดนที่มันเป็นแบบเนี้ย
อืม
ผมเชื่อว่า คนไทยทุกคนน่ะก็มีความกังวลแล้วก็มีความเป็นห่วงกับสถานการณ์เหมือนกัน
ครับ ครับ
ครับ
เอ๊ะถ้าเช่นนั้นถ้าถ้าเช่นนั้นพรรคพรรคเพื่อไทยเขาเปลี่ยนตัวเล่นดีไหม
อืม
เขาเปลี่ยนตัวเล่นเลยดีไหม
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเดดล็อกครับก็ยังอย่างที่บอกว่ายังมีนายกรัฐมนตรีอยู่
ครับ
นะครับจะเปลี่ยนตัวเล่น
ครับ อืม
ก็ยังทำไม่ได้ ยังอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่อาจจะเรียกว่าสูญญากาศก็ได้ผมอาจจะเรียกว่าสูญญากาศแต่
อืม
อืม
ทางฝั่งรัฐบาลเองอาจจะเรียกว่าไม่สูญญากาศเพราะ
ค่ะ
อืม
มีนายกรัฐมนตรีรักษาการก็ว่าไปก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละฝ่ายนะครับ
อืม ครับ ครับ ครับครับถ้าถ้านายกอิงยอมลาออก
อืม อือฮึ
แล้วพรรคเพื่อไทยเขาเปลี่ยนตัวเล่นโหวตเอาอาจารย์ชัยเกษมเข้ามาเป็นนายกแทนคิดว่าอะไรมันจะดีขึ้นไหมมันช่วยสถานการณ์ในภาพรวมได้ไหม
ชัยเกษม
ก็อันนั้นเป็นท่าครับ <laughs> เราก็ไม่รู้ว่าท่านนายกจะตัดสินใจลาออกไหม
ครับ อืม
สิ่งที่สังคมเรียกร้องมาโดยตลอดในช่วงที่ผ่านมาหลังจากเหตุการณ์คลิปเสียงเนี่ยคือเรียกร้องความรับผิดชอบจากท่านนายก
อืม
ค่ะ
อืม
เออนายกควรที่จะลาออกไปเสียแล้วก็ให้สภาเนี่ย
อืม อืม อืม
ได้เลือกคนที่มีความเหมาะสมสภาอาจจะเห็นว่านายกรัฐมนตรีคนเดิมมีความเหมาะสมก็เลือกเขากลับมาอีกก็ได้แต่ท่านไม่ทำ
ครับ ครับ
เเพราะฉะนั้นการที่ท่านจะมาลาออกบนสถานการณ์แบบนี้ผมก็เชื่อว่ามันเกิดไม่ได้
ครับ
อืม
ฮะ
อืมอืมโอเคย้อนกลับไปเป็นตั้งต้นอืมอืม
ฮะ
ถ้าฟังจากปากคำของหัวหน้าเท้ง
ฮะ
ผมผมเชื่อหัวหน้าเท้งไว้ก่อนนะหัวหน้าเท้งบอกว่าระดับสสภูมิใจไทย
ครับ
ข้ามข้ามพรรคมาคุยกับสสพรรคประชาชนเรื่องนายกชั่วคราว
ครับ ครับ
มันสามารถมองได้ว่าภูมิใจไทยอาจจะใช้ใครบางคนมาโยนหินแล้วถามทางเอากับคนของพรรคสีส้ม
อืม ผมผมว่าผมว่าแบบนี้
มองได้อย่างนั้นนะ
อืม
คือคือในสภาเนี่ยนะครับ
อ่า
เขาเป็นเพื่อนกัน โดยเฉพาะในกรรมาธิการแต่ละกรรมาธิการเนี่ยเขาเพิ่งจะไปดูงานต่างประเทศกันมา
อ่า อ่า อืม
ในแต่ละคณะนะครับก็มีโอกาสไป อยู่ด้วยกัน สี่ห้า วันเขาก็คงจะหยิบยกขึ้นมาคุยกัน <laughs> ซึ่งซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องส่วนตัวของผู้แทนที่จะวิเคราะห์สถานการณ์ทางการเมืองแล้วก็
โอเค ครับ ครับ ครับ
ช่วยกันลองเสนอแนวทางออกมานะครับซึ่งซึ่งซึ่งก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญอย่างไรก็ดีทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย
ครับ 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 ครับ
<laughs> คือทุกฝ่ายเนี่ยประกาศเหมือนกันหมดว่าจะเดินตามรัฐธรรมนูญที่ได้กำหนดให้ทำ
ครับ ครับ
นะครับเราไม่ไม่ไม่มีใครเรียกร้องอำนาจพิเศษอย่างแน่นอน
โอเค โอเคยืนยันว่าไม่มีใคร
อืม อืม
ใช้ใครไปโยนหินถามทางนะ
อืม
อืม
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วครับ
นายก
ไม่มีเด็ดขาดนะอืม
ไม่มีแล้วครับก็ตามที่ท่านหัวหน้าอนุทินได้ได้บอกไปเมื่อวานว่าท่านยังไม่รู้เลย
ไม่มี ค่ะ
อ่ะถ้าถ้าฉะนั้นมาที่คำถามสุดท้ายแล้วกันคุณภราดรคิดว่าไอ้แนวคิดนายกชั่วคราวน่าสนใจไหมน่า
ครับ ฮะฮะ ฮะ
เออเป็นทางออกหนึ่งไหม
สนใจไหม น่าสนใจไหม
มันเป็นอีกหนึ่งทางออก
อ๋อ เป็นอีกหนึ่งทางออก
ที่ที่มันสามารถที่จะทำได้หลังจากเหตุการณ์ถ้าศาลมีคำวินิจฉัยอย่างหนึ่งอย่างใดนะครับ
ครับ
ก็ต้องสรรหานายกรัฐมนตรีคนใหม่ ซึ่งนี่ก็คือกติกาที่ทุกคนทราบกันอยู่เพราะฉะนั้นมันก็เป็นไปได้หมดนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
อืมอืมอืมก็เป็นอีกหนึ่งทางออกแล้วเป็นทางออกที่ดีที่สุดใน
ครับ ครับ
ในสถานการณ์
สถานการณ์ปัจจุบันหรือไม่
อืม มันก็หนีไม่ออกถูกไหมครับเมื่อไม่มีนายกก็ต้องสรรหานายกใหม่ตามกระบวนการ
อืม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 
เสียงข้างมากของสภาก็ว่าไป
อืมอืมอืม
ครับ
โอเคได้ได้ได้
ผม
ก็ต้องรอให้หัวหน้าหนูหัวหน้าเท้งได้เจอกันจริงๆวันนี้ดูสิครับ
เจอกันเก้าโมง
อืมครับครับผม
ว่า บทสรุปจะเป็นอย่างไรนะครับ
เดี๋ยวรอฟังนะคะ
ครับ
ขอบพระคุณ
ขอบคุณ
ผม
มากครับ
นะคะ คุณภราดรค่ะ
ขอบคุณทั้งสองท่านครับแล้วพบกันครับสวัสดี
ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณภราดรปริศนานันทกุลนะคะ อดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎร
โอ้โห
เป็นยังไง
โอ้โห นี่ นี่โอ้โหนี่แกเก่งมากเลยนะ
ใช่ ปิดทุกช่อง
ปิดทุกช่อง
ปิดทุกช่อง อุดทุกช่อง อย่าหลอกถาม <laughs> ใช่ไหม
ไม่เห็นจะต้องหลอกถามเลย
ก็ถามตรงๆ แต่แค่ไม่ตอบ
เอาเป็นว่าฟังไปฟังมารับกันอยู่ในที
ค่ะ อืม
คนของทั้งสองพรรคเขาคุยกันจริงๆเรื่องนายกชั่วคราว
ไม่ใช่ระดับหัวหน้าพรรคนะ
เพียงแค่ เพียงแค่คุณภราดรมาออกตัวว่ามันก็เป็นเรื่องของสส สสกับสส
เขาคุยกัน
ต่างพรรคเขาก็เป็นเพื่อนกันเขาก็คุยกันเป็นธรรมชาติเขาอาจจะแลกเปลี่ยนมุมมองทางออกของประเทศ
เออ อืม ค่ะ
คุณภราดรไม่ยอมรับว่ามีใครใช้ใครไปโยนหินถามทาง
ไม่ไม่ไม่ได้บอก อืม
ไม่ยอม
ไม่ได้บอก
ไม่ยอมรับว่ามีการโยนหินถามทาง
สสคุยกันเองนะเขาอยู่กันมาที่การเดียวกันเขารู้จักกัน
แต่ถามต่อว่าแล้วมันน่าสนใจไหมไอ้แนวทางนี้
มันเป็นทางเลือก
มันเป็นอีกหนึ่งทางออกถามว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุดในสถานการณ์ปัจจุบันหรือไม่
อืม อืม
แกก็ไหลไปเรื่อย
อืม คำตอบอยู่ในลำคอไม่ได้ตอบออกมาไง แต่อาจจะคิดอยู่ในใจ <laughs> ไม่ได้บอกออกมาให้เรารู้
แต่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 บทสนทนากับคุณภราดรและรวมถึงอินโทรประเด็นเช้าวันนี้
ค่ะ
ผมเข้าใจว่าพี่ๆที่พรรคเพื่อไทยไม่สบายใจแน่ๆ
อ่ะแน่นอน
แต่ด้วยความเคารพนะเรามองจากจุดของประชาชนเรามองจากคนเสมอนอกเมื่อมองเข้าไป ก็ออกจะเป็นห่วงประทานโทษด้านหนึ่งก็ห่วงตัวเองด้วย
อืม
ในฐานะประชาชนในประเทศนี้ถ้าประเทศนี้มีปัญหาผมส่วนหนึ่งของประเทศนี้ผมก็มีปัญหาตามไปด้วย
ได้รับปัญหาตามมาด้วยไงอืม
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ ปฏิเสธไม่ได้
คือเวลาที่เรามองเข้าไปครม.รัฐบาลอิงสองเราเห็น เราเราเห็นอาการ กระปกกระเปี้ยเสียขาอยู่หลายเรื่องด้วยกัน กระทั่งเรามีคำถามเรายังรู้สึกได้เลยอาการกระปกกระเปี้ยเสียขาของรัฐบาล
ค่ะ
ข้าราชการเขาไม่เห็นหรอก
เห็น
เขายิ่งเห็นเข้าไปใหญ่
แล้วข้าราชการเขาระวังตัวด้วยอ่ะพูดตรงๆ
ถ้าข้าราชการเขาเห็นสภาพ กระปกกระเปี้ยเสียขาเขาเห็นสภาพคุมภูมิคุ้มกันทางการเมืองบกพร่องอย่างรุนแรงของรัฐบาล
ค่ะ
เอ่อ
ต้อง save ตัวเองแล้วล่ะ
เขาก็ save ตัวเขาเอง
ใช่ไหมข้าราชการต้อง save ตัวเอง
เขา เขาก็เกียร์ว่างเขาก็ไม่รับคำสั่ง
อืม
เขาก็ถีบถอยไปเรื่อยๆ
ก็รับคำสั่งมาแล้วก็เก็บไว้
ดังนั้นเรื่องของการบริหารราชการแผ่นดินจะมีปัญหา
ใช่ แล้วงานจะเดินออกมาไง
มันจะมีปัญหาแน่ๆเอาแค่แค่นี้ก็พอเอาแค่แค่นี้ก็พอ
ค่ะ อืม รอดูกันต่อไป
นะโอเค
ค่ะ
ดังนั้นมันต้องสร้างความชัดเจนทางการเมืองคำถามก็คือแล้วจะสร้างความชัดเจนทางการเมืองอย่างไร
ถ้าการเมืองยังไง นี่ไง
แล้วคุณทักษิณคดีก็อินลงตรงนังขึ้นศาลไม่เว้นแต่ละวัน
เดือนนี้ไม่ว่าง
นายกอิงก็มีคดีเรานับรวมแล้วนะนายกอิงมีคดีความอย่างน้อยๆหกคดีด้วยกัน
ยังไม่รวมที่จะตามมาใหม่นะ
เฉพาะวิ่งขึ้นศาลแบ่งสมาธิไปเคลียร์คดีของตัวเองก็หมดเวลาละ
อืม ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ถูกต้อง
ยังไม่พูดถึงประเด็นปัจจัยที่เป็นความเสี่ยงทางการเมืองสุดท้ายนายกอิงจะถูกสอยออกออกจากเก้าอี้เหมือนนายกเศรษฐาไหม
อันนี้แหละต้องรอคำตอบ
มันจะหนึ่งเดือนมันจะสองเดือนมันจะสามเดือนในช่วงหนึ่งสองสามมีรักษาการนายกก็จริง
อืม
แต่มันก็กระปกกระเปี้ยเสียขามันเป็ดง่อยอ่ะ
ค่ะ อืม
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ดังนั้นยิ่งมองยิ่งมองยิ่งดูกันไปยิ่งน่าหนักใจอ่ะ
ใช่ค่ะ พอพูดมาหลายคนเริ่มหนักใจตาม
ว่าจะบริหารราชการแผ่นดินอย่างไร
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่แล้ว
ดังนั้นมันต้องมีความชัดเจนจะสร้างความชัดเจนกับมันอย่างไร
การเมืองต้องชัดเจนก่อน
บางครั้งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องกฎหมายเขียนไว้อย่างไรตีความกฎหมายอย่างไร เข้าเฝ้าได้ถวายสัตย์ไม่ได้ เออ เป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมไม่ได้เป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมได้เข้าประชุมครม.ได้เข้าประชุมครม.ไม่ได้ไอ้เรื่องนิติศาสตร์ก็ว่ากันไป แต่ในทางรัฐศาสตร์ ในทางการเมือง บางครั้ง
มันก็ต้องมองในมุมนี้นะ
เราต้องการอะไรที่มัน มันต้องหัวใจใหญ่ๆแล้วก็มองไปข้างหน้าแล้วก็มองกว้างๆมองให้พ้นตัวเองก็แท้ก็แค่นั้นแหละ
ค่ะ